คำโบราณอย่าลืมเลือน ผู้ที่ประสบความสำเร็จ มักจะเรียนรู้ถูกผิดมาจากประสบการณ์ของตนเอง แต่ผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างชาญฉลาดนั้น จะเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ แล้วนำมาปรับใช้ในชีวิตของตนเอง คำสั่งสอนคำเล่าลือและหลักปรัชญา ที่มีมาแต่โบราณ ล้วนเป็นสิ่งที่ถูกกลั่นกรองมาจากสติปัญญาของผู้คนในยุคนั้น ซึ่งยังสามารถนำมาใช้ได้ถึงยุคปัจจุบันนี้ ดังนั้นคำกล่าวที่มีมาแต่โบราณ จึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรนำมาไตร่ตรองทบทวนให้ถ่องแท้ ในสงครามสามก๊กเองบางช่วงบางตอน นักปราชญ์หรือผู้รู้ก็มีการอ้างถึงคำกล่าวในสมัยโบราณโบราณให้เห็น เพื่อเป็นการเตือนสติตนเองและผู้อื่นให้เห็นว่า ในอดีตที่ผ่านมา บรรพบุรุษนั้นได้กระทำเยี่ยงใด สิ่งเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่นำประโยชน์มาสู่บ้านเมืองมากเท่าใด หากดูถูกความรู้เหล่านี้ อาจจะพบภัยพิบัติได้ ดังที่กวนหล่อ หมอดูตาทิพย์แห่งสามก๊ก ได้กล่าวประชดเต็งเหยียงที่ดูถูกในคำทำนายของตน ว่าเป็นแค่การฟังมาจากผู้เฒ่าผู้แก่เท่านั้น หาได้ถูกต้องตามตำราไม่ โดยกล่าวว่า ตัวเรานี้ไม่ได้เรียนตามตำรา แต่เราได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใดมิฟังคำโบราณ ก็มีอันตรายต่างๆมาถึงผู้นั้น หาทันรู้ตัวไม่ ซึ่งภายหลังเหตุการณ์ต่างๆ ก็เป็นไปตามที่กวนหลอได้ทำนาย ซึ่งภายหลังเหตุการณ์ต่างๆก็เป็นไปตามที่กวนหลอได้ทำนายทายทักไว้ก่อนอย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนั้นยังมีการกล่าวถึงคำโบราณในครั้งที่เอี่ยวปิวกล่าวทัดทานไม่ให้ตั๋งโต๊ะย้ายเมืองหลวง เพราะผิดหลักการที่บรรพชนเคยทำมา โดยกล่าวว่า อันคำโบราณกล่าวไว้ว่า อุปมาดังเรือนถ้าจะรื้อนั้นคงง่าย แต่จะปลูกสร้างใหม่นั้นยากยิ่ง ซึ่งแม้จะทัดทานอย่างไร แต่ตั๋งโต๊ะก็ยังคงย้ายเมืองหลวงอยู่ดี ซึ่งการย้ายเมืองในครั้งนั้นเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้กองทัพของตั๋งโต๊ะเริ่มอ่อนแอ ประกอบกับปัจจัยอื่นๆรอบด้านอีกมากมาย ทำให้ท้ายที่สุดตั๋งโต๊ะ ก็ต้องหมดอำนาจลง อีกเหตุการณ์หนึ่งที่มีการยกคำโบราณมาอ้างถึง นั่นคือในครั้งที่กุยแก่ ยอดกุนซือของโจโฉ ได้กล่าวเตือนโจโฉเอาไว้ว่า ในภายภาคหน้า นั้นเล่าปี่จะกลายเป็นหนามยอกอกชิ้นใหญ่ ดังนั้นอย่าได้ไว้ใจเล่าปี่มากเกินไป โดยกล่าวว่า อันคำโบราณกล่าวว่าผู้ใดเป็นแม่ทัพถืออาญาสิทธิ์แล้วครั้งหนึ่ง ย่อมมีน้ำใจที่กว้างขวาง สามารถคิดการใหญ่ได้นับพันครั้ง ซึ่งคำเตือนครั้งนั้นของกุยแก่ก็กลายเป็นจริงในเวลาต่อมา เมื่อเล่าปี่สามารถรวมสมัครพรรคพวกและตั้งเป็นจกก๊กขึ้นมา ทำให้แผ่นดินถูกแบ่งแยกเป็นสามก๊กทันที กุยแก่นั้นนับว่าเป็นกุนซือที่โจโฉยกย่องมากที่สุด เพราะมีความเฉลียวฉลาดทั้งที่อายุยังน้อย ความสำคัญของกุยแก่ต่อโจโฉนั้นเปรียบเสมือนความสำคัญของขงเบ้งที่มีต่อเล่าปี่เลยทีเดียว แต่น่าเสียดายกุนซือผู้นี้ต้องมาจบชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์เพราะโรคร้าย นอกจากนั้นก่อนที่จะสิ้นชีพ กุยแกก็ยังได้กล่าวแก่โจโฉให้ยกทัพไปตีเมืองทางตะวันตกให้ราบคาบเสียก่อน โดยไม่ต้องห่วงใยสุขภาพของตนเอง ซึ่งได้กล่าวอ้างคำโบราณว่า อันคำโบราณว่าไว้ การสิ่งใดเห็นได้การแล้วก็ให้เร่ง คิดอ่านทำการไปกว่าจะสำเร็จ การศึกครั้งนั้นทัพของโจโฉได้รับชัยชนะตามความคาดหมาย แต่ก็ต้องแลกกับชีวิตของกุยแก่ ยอดกุนซือคู่ใจ สาเหตุนั้นเป็นเพราะสุขภาพอ่อนแอ อีกทั้งต้องเดินทางในพื้นที่ทุรกันดารอย่างมาก สุดท้ายก็ทนไม่ไหวและสิ้นใจไปในที่สุด นอกจากนั้นยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่มีการยกคำโบราณมาพูดกัน โดยในครั้งที่โจโฉเปิดศึกกับอ้วนธรรม ทางอ้วนธรรมเห็นว่าฝ่ายตนนั้นเสียเปรียบ จึงส่งซินเบ้งผู้เปี่ยมสติปัญญาไปเป็นราชทูต แต่เมื่อไปถึงทางโจโฉกลับชื่นชมในสติปัญญาของซินเบ้ง และชักชวนให้มาเป็นพวก แต่ซินเบ้งเห็นแก่อ้วนธรรมผู้เป็นนาย จึงได้ตอบปฏิเสธไป โดยอ้างถึงคำกล่าวที่มีมาแต่โบราณว่า ดังที่ท่านอุปราชเจรจานั้นมิควรอย่างยิ่ง อันคำโบราณได้กล่าวไว้ ธรรมดาเป็นข้าเท้าบ่าวพระยา ให้ตั้งใจจงรักภักดีต่อนาย หากเจ้านายมีสุขก็พลอยสบายตาม หากมีทุกข์ร้อนก็พึงให้ทรมานกายด้วย หลังจากที่ซินเบ้งกลับไปยังกองทัพของอ้วนธรรม ปรากฏว่าถูกอ้วนธรรมระแวงว่าซินเบ้งได้สวามิภักดิ์ต่อโจโฉเสียแล้ว และการกลับมาครั้งนี้ก็มาในฐานะเป็นไส้ศึก นั่นเป็นเหตุให้ซินเบ้งได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ความตายของซินเบ้งในครั้งนั้น หาใช่ว่าเป็นเพราะปฏิบัติตามคำโบราณไม่ แต่เป็นเพราะเลือกจงรักภักดีกับเจ้านายที่ผิดต่างหาก โดยอ้วนธรรมนั้นเป็นคนที่ใจคอคับแคบ ไม่วางใจผู้อื่น แม้กระทั่งผู้ที่ช่วยเหลือตนเองมาโดยตลอดอย่างซินเบ้ง นอกจากซินเบ้งแล้วยังมีเตียนหองอีกผู้หนึ่ง ที่ต้องมาตายเพราะเจ้านายใจคอคับแคบอย่างอ้วนเซี่ยว ซึ่งเป็นบิดาของอ้วนธรรม เหตุเป็นเพราะกล่าวทัดทานการศึก อ้วนเซี่ยวหลายต่อหลายครั้งแต่อ้วนเซี่ยวไม่ฟัง จนตัวเขาต้องถูกขังในคุกหลวง สุดท้ายกองทัพของอ้วนเซี่ยวก็พ่ายแพ้กองทัพโจโฉ ตามที่เตียนหองได้เตือนไว้ ซึ่งแทนที่อ้วนเซี่ยวจะปล่อยตัวเตียนหองออกมาจากคุก กลับส่งคนไปลอบฆ่าเขาเสีย เพราะกลัวว่าเตียนหองจะออกมาเย้ยยันตน จนตนเองเสียหน้า ซึ่งเตียนหองก็รู้ชะตากรรมของตนเองเป็นอย่างดี เพราะอยู่กับนายผู้นี้มานาน ในระหว่างอยู่ในคุก จึงรำพันกับผู้คุม โดยอ้างถึงคำสอนในโบราณโบราณที่ว่า อันคำโบราณกล่าวไว้ว่า ธรรมดาเกิดมาเป็นชาย ถ้าหาเจ้านายก็ให้พิเคราะห์ดูน้ำใจ สิ่งดีและร้ายก่อน จึงให้เข้าอยู่ด้วย และตัวเราทิ้งคำโบราณเสีย ไม่ได้พิจารณาดูน้ำใจอ้วนเสี้ยว ให้ปรากฏว่าดีและร้าย เห็นแต่กับยถาบรรดาศักดิ์ เข้ามาอยู่กับอ้วนเสี้ยว อันอ้วนเสี้ยวนั้นเป็นผู้หาสติปัญญาไม่ได้ เหตุที่เกิดครั้งนี้เป็นเพราะกรรมของเราทั้งสิ้น ทั้งซินเบ้งและเตียนหองนั้นนับว่าเป็นผู้ที่มีฝีมือไม่ใช่น้อย ทั้งสองคนต่างยึดถือคำสั่งสอนที่ยึดมั่นมาแต่โบราณเป็นอย่างยิ่ง แต่ทั้งคู่กลับมองข้ามผู้เป็นนายของตนเองว่าเป็นคนเช่นไร ทำให้สุดท้ายต้องจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถ ปราชญ์ทั้งสองเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักปราชญ์ในยุคต่อมา ให้พึงระวังในการเลือกรับใช้เจ้านายให้มาก ในสามก๊กมักจะมีการอ้างถึงคำสอน ที่สืบทอดมาจากโบราณให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง มักถูกนำไปอ้างในการปกครอง เสียเป็นส่วนใหญ่ เพราะใช้ได้ดีและมีหลักการที่น่าเชื่อถือได้ นอกจากนั้นยังมีการกล่าวถึงในการศึกสงครามอีกด้วยเช่นกัน ดังนั้นครั้งที่มาเจ๊กที่ปรึกษาข้างกายขงเบ้ง ได้กล่าวกับอองเป่ง ขุนพลผู้ชาญศึกของจกก๊กว่า ที่ท่านว่าทั้งนี้เหมือนความคิดผู้หญิง โบราณว่าไว้ถ้าจะรบให้อยู่ที่สูง ถึงจะต่อด้วยศัตรูก็ได้เปรียบ อาจจะเอาชัยชนะได้โดยเร็วเหมือนผ่าไม้ไผ่ แม้ทหารสุมาอี้มาเราจะไล่ให้แตกหนีไป ไม่ให้มีเกราะติดตัวเลย นอกจากนั้นแล้วยังปรากฏอีกครั้ง ในเหตุการณ์ที่ขงเบ้ง ได้เขียนหนังสือไปเยาะเย้ยโจจิน หลังจากโจจินพ่ายแพ้ศึกอย่างอัปยศ ซึ่งเมื่อโจจินได้อ่าน ถึงกับแค้นใจจนตายเลยทีเดียว ซึ่งเนื้อความดังกล่าวมีว่า ด้วยโบราณท่านว่าไว้แต่ก่อนมา ถ้าผู้ใดจะเป็นแม่ทัพหรือพลทหารไปทำการสงครามนั้น ให้พึงรู้ลักษณะกลศึกทุกประการ อันหนึ่ง ให้มีปัญญารู้ผ่อนปลนแก้ไข เอาใจชนะเป็นต้นแหล่ ตัวท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ ไม่ได้รู้ในกลสงครามทั้งปวง เสียทีแก่เรา เสียทักเกล้าทหารเครื่องศาสตราวุธเป็นอันมากชะนี้ ท่านจะกลับคืนไปเมืองลกเอียงนั้น ถึงมาดว่า พระเจ้าโจยอยจะไม่เอาโทษก็ดี ก็จะไม่อายแก่อาณาประชาราษฎรทักแกล้วทหารทั้งปวงหรือ จะเอาหน้าไปไว้แห่งใด จงเร่งนบนอบแก่เราเสียโดยดี ถ้าท่านมิคำนับเรา เราจะยกทหารเข้าเหยียบเมืองลกเอียงเสีย ตัวท่านเหมือนฝูงแพะ อันอยู่ในปากเสือ สำหรับจะชิบหายไปด้วยฝีมือทหารทั้งปวง ในครั้งที่จงหอยขุนพลแห่งวุยก๊กได้กล่าวเตือนสุมาเจียว ไม่ให้เข็นฆ่าทหารฝ่ายข้าศึกจนหมดสิ้น ควรปล่อยกลับบ้านเมืองของพวกเขาเสีย หากจะสังหารก็ให้สังหารเพียงแม่ทัพและบุคคลสำคัญ ในทัพข้าศึกก็เพียงพอแล้ว โดยกล่าวอ้างคำโบราณที่ว่า คำโบราณกล่าวไว้ว่า นายทัพนายกองผู้ตั้งตัวเป็นใหญ่ ถึงจะตีเมืองได้ เมื่อผู้ใดเป็นเส้นศัตรูก็จงทำอันตรายเอาแต่ผู้นั้น ซึ่งท่านจะไปฆ่าเหล่าทหารทั้งปวง เราไม่เห็นด้วย ควรปล่อยให้ไปบ้านเมืองจึงจะชอบ จะได้ปรากฏกิตติศัพท์เราต่อไป ในสงครามสามก๊กนั้น มีอยู่อีกหลายเหตุการณ์ ที่บรรดาแม่ทัพนายกองและกุนซือ ต่างพากันยกย่องคำโบราณ ให้เป็นหลักในการปกครองและทำศึก นั่นทำให้เห็นได้ว่า คำกล่าวที่มีมาแต่โบราณนั้น ล้วนแต่เพาะบ่มด้วยปัญญามาอย่างดีแล้ว จึงมีผู้ใช้กันอย่างแพร่หลาย สำหรับผู้คนอย่างเราๆในยุคปัจจุบัน ยิ่งมิควรลืมเลือนคำสอนเหล่านั้น แม้ว่าจะเป็นคำสอนโบราณแต่ก็ยังสามารถใช้ได้จริง ไม่ว่ายุคใดสมัยใด